สวัสดีครับอยู่กับผม Jochi Channel Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเฮลิคอปเตอร์ ST012 ครับ ชื่อรุ่นของมันนะครับ ST012 ครับ ผมเพิ่งได้เมื่อวานนี้เองครับ เพิ่งได้เมื่อวานนี้นะครับ มันจะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับ กดตรงนี้แล้วมันจะถอดออกมาเลยนะครับ แล้วตรงนี้ครับมันสามารถถอดโครงออกมาได้นะครับ ถอดโครงออกมาได้สำหรับดูตัวเครื่องครับ แล้วผมจะวางเฮลิคอปเตอร์กันครับ แล้วนี่ก็คือที่ชาร์จนะครับ มันคือที่ชาร์จของแบตเตอรี่ของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ครับ นี่ เราจะถอดออกมาแล้วก็ชาร์จกันนะครับ และก็ตรงนี้ก็คือที่เสียบของแบตเตอรี่ ตรงนี้คือที่เสียบกับปลั๊กสามตานะครับ เดี๋ยวอันนี้มาดูกันเลย อันนี้คือรีโมทนะครับ รีโมทนะครับ อันนี้บินขึ้นบินลง ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าถอยหลังครับ แล้วผมจะมาอธิบายอีกทีตอนผมบินนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่ามันดียังไง มันดีตรงที่ ตรงนี้ครับ ตรงโครงมันครับ มันเป็นเหล็กครับ ตกยังไงก็ไม่เป็นไรครับ ตกหมุนยังไงก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็กนะครับ อันนี้ครับ มันไม่ได้บอบบางครับ ถึงมันจะงอได้แต่ว่ามันแข็งมากๆครับ พอถอดออกมามันก็จะมีเหล็กข้างในอีกชั้นหนึ่งครับ พอตกแล้วมันจะแน่นหนา ตรงนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ ตรงโครง แต่ว่าตรงหางเสือตรงนี้มันไม่ใช่เป็นเหล็กครับ หางเสือตรงนี้เหมือนกันครับ ปีกตรงนี้เอาไว้ควบคุมตอนเดินหน้าถอยหลังครับ พอเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันไม่เกี่ยวครับ นี่ครับ ในตัวมันก็จะเป็นมอเตอร์เยอะๆยักษ์ๆเลยครับ นี่ครับ พอเปิดมามันจะมีเสียงสำหรับตัวรีโมทครับ เสียงไฟกระพริบ อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือโหมด speed 1 speed 2ครับ มันจะร้องติ๊ดแล้วก็ติ๊ดนะครับ และโหมดนี้คือโหมดปุ๊บ บินวุ้นบินอัตโนมัตินะครับ บินขึ้นอัตโนมัติ แล้วนี้ถ้ากดอีกที มันก็จะลงอัตโนมัติแบบนิ่มมากๆครับ เอาเลยครับ ผมจะลองบินแล้วนะครับ ก่อนแรกนะครับ ตรงนี้ครับ มันจิ๋วมากๆครับ คุณต้องสังเกตให้ดีๆนะครับ นี่ครับ เปิดมันจะมีไฟนะครับ แล้วเราจะวางบนพื้นกันเลย เปิดครับ Calibrate แบบนี้ครับแล้วไฟจะอยู่นิ่งแล้วเราก็สตาร์ทเครื่องครับ แล้วแต่ว่าผมจะไม่สตาร์ทผมจะขึ้นอัตโนมัติ นี่ครับมันขึ้นแล้วครับ นี่คือขึ้น แล้วก็ลง ขึ้น ลง เดินหน้า ถอยหลัง นี่ครับนี่คือเลี้ยวแบบหมุนนะครับหมุนเหมือน drift เลยครับ แต่ว่าฝั่งนี้มันเลี้ยวไม่ได้ครับเขาล็อกไว้ครับ นี่ครับแล้วเกิดอันนี้คือถอยหลังอันนี้เดินหน้าเหมือนตอนเมื่อกี้ครับ และเดี๋ยวผมจะลอง speed นะครับ นี่ speed 2ครับมันไม่มี speed 3มีแค่ speed 1กับ speed 2พอ speed 2แล้วมันจะเร็วมากครับ ครับอันนี้ถอยหลังถอยหลังก็เร็วครับ บินขึ้นอย่างเร็วครับบินลงก็เร็วครับ เพราะว่ามันมี speed ครับนี่ครับอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆครับมันมีเซ็นเซอร์ตรงมือด้วยนะคะ ผมไม่ได้บังคับเลยนะครับ นี่ อย่างเท่ครับแล้วที่ผมเห็นมันล็อกครับมันล็อกความสูง มันล็อกมากครับ พอลมมันดันไป พอลมมันดันไปแล้วถ้าเกิดลมหยุดมันก็จะกลับมาที่เดิมครับ เจ๋งมาก แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากซื้อกล้องมาติดมันมีที่เสียบกล้องด้วยนะคะ นี่ครับนี่คือดริฟ นี่คือหมุนตัว เดี๋ยวคอยนะอันนี้คือ speed 1นะครับมันจะช้า มากครับ พอ speed 2มันเร็วมากครับ ผมว่าผมแนะนำถ้าเกิดบังคับในบ้านผมว่าให้ speed 1พอครับเดี๋ยวมันจะพุ่งชนบุ้มบุ้มบุ้มนะครับ แต่ว่าแล้วมันก็บินนิ่งเห็นไหมครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ครับผมปล่อยโหมดมันบินนิ่งๆครับ ผมว่ามันก็เหมาะกับการติดกล้องอยู่แล้วครับเพราะว่ามันบินนิ่งมาก เหมือนโดรนเลยครับ มันมีหลายสีให้เลือกด้วยนะคะ มีทั้งสีเขียว สีฟ้า และอันนี้ของผมสีส้มนะคะ มีสีแดงด้วย นี่ครับ พอผมจะลงพื้นไม่ได้ครับ มันไม่ให้ครับ เพราะว่ามีเซ็นเซอร์ครับ คราวนี้ผมจะลองจอดดูครับ ลองจอดอัตโนมัติ นี่ พอลงจอดมันจะมีไฟกระพริบครับ นิ่มๆเลยครับ นี่อันนี้คือปิด เปิดรีโมทมันจะอยู่ข้างล่างครับ ก็ปิดสวิตช์และทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดแบตหมด คุณจะรู้ได้ยังไงคะ ตรงนี้มันจะกระพริบอยู่แล้ว แต่ว่าปกติตรงนี้มันไม่กระพริบได้ไหมครับ ถ้าเกิดแบตหมดตรงนี้มันจะกระพริบด้วย ตรงนี้มันก็จะกระพริบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ